Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ สามสิบ ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนนะพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ Breyton Sure รถพรีเมียมคุณมั่นใจได้เลย Breyton Sure รับรู้คู่ทะเบียนสวยสมาคมรับรองให้คุณสบายใจชัวร์เบตันชัวร์
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์ค่ะ วันนี้นะคะยิมมาแนะนำนี่เลยค่ะ BENZ GLC สอง ศูนย์ ดี Off-road ดับเบิลยู สองห้าสาม คันนี้เป็นตัว Minor Change แล้วปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนกับอีก สองพัน กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษวันนี้เพียงแค่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของออปชั่นได้เป็นตัวชุดแต่งเสริมโครเมียมทั้งหมดเลย พร้อมกับกระจังหน้าตัว Minor Change เป็นไฟหน้า แอล อี ดี High Performance มี Daylight ให้เรียบร้อยแล้ว เซ็นเซอร์กะระยะเนี่ยมีมาให้ถึง สี่ จุดเลยค่ะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ คันนี้เป็นล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว ในส่วนของด้านข้างเนี่ยเขาก็มาพร้อมกับบันไดด้านข้างนะคะ ขึ้นลงได้แบบสะดวกมากๆเลย เดี๋ยวเราไปรับชมภายในของเขากันต่อเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารโทนสีดำเป็นเบาะหุ้มด้วยหนังแท้เลยนะคะ เป็นเบาะอาร์ติโก้เบาะสามารถปรับไฟฟ้าได้ และวัสดุตกแต่งภายในเนี่ยจะเป็นแบบลายไม้ทั้งหมดเลยพวงมาลัยสามก้าน multifunction มีระบบเปลี่ยนเกียร์ paddle shift ให้ แล้วคันนี้ก็ได้เป็นตัวเกียร์คอแล้วนะคะ เก้า speed เลยค่ะ จอกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะคะ รองรับครบทุกฟังก์ชันเลย ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto นะคะ มี Navigator ในตัวด้วยค่ะ จอก็เป็นระบบ touch screen อีกด้วยนะคะ พร้อมกับ touchpad ขนาดใหญ่นะคะ และโหมดการขับขี่ของเขาเนี่ยมีให้เลือกขับหลายโหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Comfort Sport แล้วก็ Individual Mode นะคะ สามารถเลือกขับขี่ได้เลยค่ะ ภายในค่อนข้างที่จะกว้างเลยนั่งสบายค่ะ ด้านหลังเนี่ยก็นั่งสบายเช่นเดียวกันค่ะ ไม่อึดอัดอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าในส่วนของตัวด้านบน Headroom อะค่ะ พื้นที่ของเขาเนี่ยจะเหลือเยอะพอสมควรเลยนะคะ แอร์ด้านหลังเขาก็มีแยกมาให้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจ GLC สอง ศูนย์ ดี คันนี้แนะนำเลยค่ะ เพราะว่าเป็นรถอเนกประสงค์ยอดนิยม แล้วราคาเนี่ยจับต้องได้เพียงแค่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของด้านหลังไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ ดีไซน์มาสวยเลยค่ะ ในส่วนของตัวออฟโรดนะคะ เขาจะตัดฝาท้ายไฟฟ้าออกไปค่ะ แต่ก็เปิดได้แบบง่ายๆ น้ำหนักเบา ด้านในก็คือกว้างเลย เป็นรถอเนกประสงค์ที่ขับใช้งานดี ด้านหลังกว้าง ภายในก็กว้างนะคะ มีม่านกั้นสัมภาระมาให้และที่สำคัญเลย ยังสามารถพับเบาะได้ไปทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์ดีเซลล้วน เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าเลย ใครที่สนใจคันนี้สามารถฟรีดาวน์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้เลยค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ยังมาพร้อมกับรับประกันหลังการขายสูงสุด สอง ปี เจ็ดหมื่น โลอีกด้วยค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือว่าแอดไลน์ แอท เอ ดี ดี เก้า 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 ได้เลยนะคะ แล้วพบกันที่ Breyton Sure นะคะ สวัสดีค่ะ
อืม อืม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  Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์